สวัสดีค่ะ ตีอยู่ที่ 3KNP ยนตกิจ สาขาสามโคกปทุมนะคะ ที่นี่นะคะถือเป็นศูนย์รวมรถตู้นะคะ ใหญ่ที่สุดในย่านปทุมนี้เลยนะคะ เรามีรถตู้ให้เลือกนะคะ ตั้งแต่ปี 06 จนถึงปี 2018 นะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาเลือกชมได้นะคะ เรามีหลากหลายมากนะคะ ทั้งแต่ง VIP แล้วก็เดิมๆหาสภาพพร้อมใช้ทุกคันเลยค่ะ เนี่ยค่ะเราอยู่เส้นวงแหวนตะวันตกนะคะ หาง่ายค่ะ เราอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ ลูกค้าสามารถกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้รับข้อมูลข่าวสารนะคะติจะมีรถลงรถตู้ใหม่ๆ ให้ชมกันทุกวันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะติก็จะมีรถตู้สวยๆมาแนะนำให้ชมกันอีกนะคะ นี่เลยนะคะคันนี้นะคะเป็น Toyota Commuter นะคะ เครื่อง 3,000 ปี 2014 ค่ะ สีขาวนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่แต่งสวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านนอกกันก่อนค่ะ นี่นะคะ ห้องเครื่องด้านหน้านะคะ สภาพใหม่มากเลยนะคะ รอยแต้มสีจากโรงงานนี่ยังครบทุกจุดเลยนะคะ น็อตยังคงสภาพเดิมค่ะ นี่นะคะ สภาพสวยใหม่มากค่ะ ฝากระโปรงด้านบนนะคะน็อตทุกตัวไม่มีรอยขยับนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆเลยค่ะ นี่นะคะ ให้ชมกันแบบชัดๆเลยนะคะ สำหรับตัวรถด้านนอกนะคะ บอดี้ด้านนอกนะคะ เราก็จะใส่ออปชั่นเป็นสเกิร์ตรอบคันค่ะ ส่วนล้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูล้อกันค่ะ นี่เลยนะคะล้อเป็นขอบ 18 ยางใหม่นะคะ ล้อใหญ่มากค่ะ ประตูทั้งสองข้างนะคะ ก็จะเป็น หุ้มหนังนะคะ เป็นประตูหุ้มหนังเรียบร้อยค่ะ มีไฟด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเปิดระบบไฟให้ดูนะคะ นี่นะคะ แผงประตูหุ้มหนังมีไฟนะคะ ผ้าม่านนะคะ เราใส่ผ้าม่านให้รอบคันค่ะ เพื่อกันความร้อนนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ เป็นแผง ระบบควบคุมระบบไฟของตัวรถทั้งหมดเลยค่ะ นี่นะคะ จะมีปุ่มอยู่ด้านหน้านะคะ ลูกค้าสามารถนะคะ เลือกปรับได้เองเลยนะคะ ว่าจะเปิดครบทุกดวงหรือเปิดเฉพาะบางดวงที่เราใช้งานนะคะ แล้วก็หิ้งสามารถวางของได้นะคะ เป็นหิ้งวางของอยู่ด้านหน้านะคะ ระบบไฟนี่สว่างมากเลยค่ะ เรามาดูเครื่องเสียงนะคะ เครื่องเสียงลงเป็นจอ Android 7 นิ้วนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi ได้ค่ะ ส่วนออปชั่นของแต่งนะคะ บันไดมีไฟค่ะ เป็นบันไดมีไฟอะคริลิกนะคะสวยงามมากค่ะ คอนโซลนะคะเป็นคอนโซลมีไฟค่ะ สามารถนั่งได้นะคะคอนโซลตัวใหญ่มากเลยนะคะถ้ามีเด็กตัวเล็กๆนะคะสามารถนั่งตรงนี้ได้นะคะแล้วก็ที่วางแก้วน้ำค่ะ นะคะ ส่วนด้านหน้านะคะตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของตู้เป็นเก็บของเครื่อง power นะคะ ใส่ power ไว้ทั้งสองด้านนะคะวางแก้วน้ำได้นะคะ ทีวีนะคะเป็นทีวีจอสไลด์ไฟฟ้า24 นิ้วนะคะ มีลำโพงกลางลำโพงแหลมนะคะทั้งสองด้านค่ะ เพื่อเพิ่มพลังเสียงนะคะ ของเครื่องเสียงค่ะ หลังคานะคะเป็นหลังคา VIP แต่งใหม่ทั้งคันค่ะ อันนี้แต่งจากยนต์เจริญนะคะ สวยงามมาก ระบบหลังคานี่แน่นมากเลยนะคะ ส่วนเบาะนะคะ เป็นเบาะ VIP 3 แถวค่ะปูพื้นใหม่นะคะเป็นเบาะตัวใหญ่ไซส์ใหญ่มากเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเบาะไซส์ใหญ่ 3 แถวค่ะ เป็นโทนสีครีมอ่อนตัดกับครีมเข้มนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นสเกิร์ต มีไฟนะคะเป็นสเกิร์ตมีไฟค่ะด้านหลังนี้นะคะ มีพื้นที่ในการวางสัมภาระค่ะ แล้วก็ลงเป็นตู้ซับอะคริลิกดอก10 นิ้ว ตีครอบ ตู้ซับเรียบร้อยนะคะซ้ายขวาค่ะ ระบบแอร์เป็นระบบแอร์ไมโครบัสนะคะเป็นแอร์ใหม่ทั้งคันนะคะ เราลงเป็นระบบแอร์ใหม่หมดเลยค่ะเดี๋ยวเราให้ชมระบบไฟด้านหลังนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราดูนะคะอันนี้ ชุดแต่งนะคะด้านหลังเราจะใส่ดาบท้าย ยาวให้แล้วนะคะ อันนี้รอบคันนะคะ แผงประตูข้างหุ้มหนังมีไฟค่ะ คันนี้นะคะการใช้งานนะคะอยู่ที่ 240,000 กิโลโดยประมาณนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะสามารถดูข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถคันนี้นะคะได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะเราจะลงเกี่ยวกับราคานะคะว่าราคารถเท่าไหร่นะคะเงินดาวน์เท่าไหร่นะคะ ผ่อนเดือนละเท่าไหร่นะคะเราจะมีลงรายละเอียดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถทักแชทหรือว่าโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ